สวัสดีครับเซเว่น
ซื้ออะไร เดี๋ยวนะครับ โนโนไม่เอาไม่เอาถือเอา ไป ให้สองอัน ให้สองชิ้นเท่านั้น
นี่ไงที่กินตอนเด็กๆเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ไม่เอามันเผ็ดมันเผ็ด เร็วๆให้สองอัน นะครับ ออกข้างนอกต้องใส่อะไรใส่แมส เอาแมสโชว์เพื่อนๆหน่อย
นี่อะไรเนี่ย
แมสโชว์เพื่อนๆหน่อย โอ้ไม่เอาโนโน
กิ๊บผมโอ๊ยไม่เอาดีกว่าคุณผู้หญิง
เอาอันใหม่เร็วๆ
นี่อะไรอ่ะรถที่เล่นเลย
โอ้ยเคยเล่นตอนเด็ก
นี่อะไรเนี่ย นี่เนี่ย
ๆไหน เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ลูกอมอันนี้ก็ลูกอมตอนเด็กๆขนมมันเนี้ย เราไม่ได้กินนาน
ให้สองอันนะ โอ้ยนะไม่เอาขนมกระดาษไม่อร่อยเลย
น้องชอบกินนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่อร่อย
น้องไม่ได้กินนะ
กินอันอื่น ถ้าขนมกระดาษให้เอาอันเดียว ถ้าขนมชิ้นอื่นให้เอาสองอัน เร็วๆ มันไม่อร่อยเลยอั่งเปา
ทำไมน้องชอบกินนะ
เคยซื้อมาแล้วเหมือนกระดาษเฉยๆอ่ะ มันก็สมชื่อมันนั่นแหละ ไม่มีความอร่อย
อันนี้อะไรเนี่ย กระต่ายไม่เอา น้องไม่กินไม่ชอบ
เอานมอะไรนะ นมอะไรบำรุงรากฟันอะไรน้องนะ นมบำรุงฟันน้องอ่ะอยู่ไหน ไหนนมบำรุงฟันน้อง
ไม่ใช่นม
อะไรนะ
เป็นขนม
บำรุงฟันอะไรน้องอ่ะ
ไม่รู้น้องไม่หัน รู้หัวแล้ว
นี่ไง นี่ไง นี่ใช่ไหม พี่เปา นี่พี่เปา ใช่ไหม
ใช่นะ
เอาไหม
ไม่ได้
เล่นไม่ได้
ไม่ได้นะ
เอาไม่ได้ เอามานี่ มานี่ มานี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาอะไร เอาอะไรหยิบให้เพื่อนๆดู เอาอะไร
นี่กุ๊กไม่อร่อย
โอ้ใส่รองเท้าผิดอีกแล้วครับ <laughs> สลับอีกแล้วครับ ตลอดเลย เอาฝากกดติดตามช่องอะไรครับ เอาอะไรยังไม่ได้เลือกที เอาอันเดียวพอ
ไม่ไหนบอกว่าไม่สองอัน
เดี๋ยวซื้อมาให้ตอนเย็น เอาฝากกดติดตามเลยครับ
ใช่ นี่หนูไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยอันเนี้ย
โอเคเอา เอามา เอานี้ครับ อันนึง ให้อีกอันนึงพอ เอาสองอัน ฝากกดติดตามช่องอะไรครับ
ช่อง BABY อั่งเปา นี่ครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่